ก็มาดูกันครับว่า ท้าววายุจะหอบท้าวพิรุณไปถึงไหนนะครับ ลมแรงมากๆครับ วันนี้ ดูครับ ฟ้าก็เลี่ยม แป๊บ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 เลยนะครับ ดูครับ ปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บกันเลยครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง เท้าพิรุณไอ้เท้าวายุหอบเท้าพิรุณไปถึงไหนไม่รู้ด้วยความโมโหนะครับ โอ้โหดูลมครับ ลมแรงมากๆ ไม่รู้จะหอบกันไปถึงไหนนะครับเนี่ย ลมแรงมากๆเลยครับวันนี้ ดูครับ อือหือ ลมไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ต้นหมากเอ็นไปเอ็นมาเลยครับ นี่ถ้าเห็นต้นไม้นี่ ลู่ไปตามลมเลยนะครับเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นลมหมุนซะด้วย วนไปวนมานะครับ ฝนตกแรงมากๆถ้าตกนะครับ ไม่ก็ไม่รู้ว่าเท้าวายุจะหอบเท้าพิรุณไปถึงไหนนะครับ มาด้วยความโมโหออกมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับเท้าพิรุณมาด้วยแล้วครับ กำลังปล่อยๆลงมาแล้วครับ ลมครับลม แรงมากครับ จะได้เข้าบ้านแล้วครับ ลมแรงเกินนะครับ <laughs> กับความพิโรธของเท้า พิรุณและเท้าวายุนะครับไปครับ มาดูกันครับก๊อกสองครับ ดูครับ มาแล้วครับ สายฝนนะครับ เท้าพิรุณตามหลัง ท้าวายุมาแล้วครับ แรงมากๆครับ ดูครับ ดูต้นไม้ครับ โอ้โหทั้งลมแรงทั้งฝนแรงด้วยนะครับเนี่ย สุดยอด ของการ ตกของฝนเลยนะครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง ภาพไม่ชัดเพราะว่ามืดครึ้มนะครับ ก็ ฟังเสียงความแรงเอาแล้วกันนะครับ ว่าแรงมากขนาดไหนนะครับ ถ้าจะแรงนะครับวันนี้แต่ไม่รู้จะนานแค่ไหนนะครับ ครับ ดูครับลมครับลมครับดูครับ ปั่นเข้ามา นะครับ ลมแรงมากครับ ความสุดยอดของสายฝนนะครับ ลมแรงมาแล้วครับสงสัยต้องได้เข้าบ้านกันแล้วครับไปครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ